เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมพี่โตจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมว่าระหว่างยาคุมแห้งฟูมิออกซาซินกับยาคุมเปียก ชื่อสามัญอะซีโทคอร์ อันไหนจะคุมหญ้าได้ดีกว่ากันนะครับผมก็คือแปลงนี้นะครับผมแปลงนี้พี่โตฉีดก่อนที่ฝนจะตกนะครับผมพี่โตก็เลยใช้เป็นยาคุมแห้งนะครับผมก็คือฟูมิออกซาซินตัวนี้นะครับผม พอหลังจากที่พี่โตฉีดได้1วันนะครับผมฝนเนี่ยมันก็ตกลงมานะครับผมพอฝนตกลงมาเสร็จปุ๊บ พี่โตก็มาฉีดแปลงนี้นะครับผมเพราะตอนจริงๆตอนแรกแปลงนี้พี่โตก็ตั้งใจจะใช้ยาคุมแห้งเหมือนกันแต่ว่าพอฝนตกลงมาแล้วนะครับผมพี่โตก็เลยเปลี่ยนยาคุมนะครับผมมาใช้เป็นตัว อะซีโตคอร์ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นยาคุมเปียกนะครับพี่โตก็เลยอยากรู้ว่าระหว่าง ยาคุมเปียกกับยาคุมแห้งอันไหนจะมีประสิทธิภาพในการคุมหญ้าได้ดีกว่ากันนะครับผม ก็เลยเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพิสูจน์เรื่องนี้กันนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาได้24วันแล้วนะครับผมหลังจากที่เราฉีดยาคุมหญ้าในไร่มันสำปะหลังนะครับผมแปลงนี้ฉีดด้วยยาคุมแห้งนะครับผมตอนที่ฉีดหน้าดินแห้งนะฮะ หน้าดินแห้งแต่ว่าดินยังมีความชื้นอยู่นะครับผมแต่ว่าหน้าดินแห้งพี่โตก็เลยใช้ยาคุม ชื่อสามัญฟูมิออกซาซินนะครับผมหรือว่าซูมิโซยาตาพระอาทิตย์นะครับผมฝั่งนี้นะครับผมส่วนฝั่งนี้ ตอนที่ฉีดฝนตกลงมาหน้าดินเปียกนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นยาคุมอะซีโทคอร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าทั้งสองฝั่งเนี้ย อัตราการเกิดของหญ้าเนี่ยแตกต่างกันไหมนะครับผม ก็เมื่อกี้นี้พี่โตก็สำรวจดูแล้วนะครับผมก็คือว่าจะสังเกตว่าหญ้าเนี่ย ไม่มีขึ้นเลยนะครับผม ไม่มีเม็ดหญ้าเลยนะฮะ นี่ครับผมตลอดทั้งร่องเลยนะครับผมเนี่ยไล่ภาพให้ดูเลยนะฮะอันนี้คือฉีดด้วยยาคุมแห้งนะครับผมตอนที่ปลูกเสร็จอะ ฝนมันไม่ได้ตกทับลงมานะครับผมแล้วพี่โตก็กลัวว่าฝนจะไม่ตกก็เลย ฉีดยาคุมแห้งไปก่อนเลยนะฮะนี่ครับผม นี่ครับ ก็จะสังเกตว่ายาคุมแห้งที่เราใช้นี่ถือว่าประสิทธิภาพนี่ดีมากๆเลยนะครับผมลูกหญ้าไม่ขึ้นเลยนะฮะ เราย้ายมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับผมฝั่งเนี้ย ฉีดด้วยอะซีโตคอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าอะซีโตคอร์เนี่ยเขาจะ คุมหญ้าอยู่ได้ดีไหมนะครับผม ก็จริงๆก็เดินสำรวจหมดแล้วแหละนะครับผมก่อนที่จะทำคลิปให้ดูนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้คนได้เห็นภาพนะครับผมแต่ว่าอะซีโตคอร์เนี่ยพี่โตจะฉีดช้าอยู่ประมาณ วันหรือ2วันเนี่ยเพราะว่าฉีดฝั่งนู้นก่อนนะครับผมอ๋อมีเหมือนกันนะฮะเจอละนี่ครับผม มีลูกหญ้าขึ้นเหมือนกันนะครับผม อะซีโตคอร์ แต่ก็น้อยนะฮะเท่าที่ดูนี่ก็ไม่มีเลยนะครับผม มีแค่ต้นเมื่อกี้แค่นั้นเองนะฮะ ก็ถ้าสรุปก็คือว่าประสิทธิภาพของ ยาคุมหญ้าอะซีโตคอร์หรือว่ายาคุมเปียกเนี่ย ก็ถือว่าได้ผลอยู่นะครับผมได้ผลดีไม่แพ้กันเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่โตมาไล่เดินหาอีกนิดนึงนะฮะ มาเดินดูตรงนี้นะครับผม ก็ตรงนี้เจอแล้วนะครับผมนี่แปลงนี้ที่ฉีดด้วยอะซีโทคลอร์ก็มีลูกหญ้าที่เป็นลูกหญ้าใบกว้างเกิดขึ้นมาให้เห็นนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นลูกหญ้าใบแคบ นี่ฮะแต่ส่วนน้อยนะครับผมนี่เล็กมากเลยนะ เล็กมากเลยนี่ครับผม ก็มีส่วนน้อยนะครับผมมีส่วนน้อยเลยสำหรับแปลงที่ฉีดด้วยอะซีโทคลอร์นะครับผม ส่วนแปลงที่ฉีดยาคุมแห้ง ฟูมิออกซาซินหรือว่าซูมิโซยาเนี่ย เท่าที่พี่โตดูยังไม่เจอลูกหญ้าเลยนะครับผมยังไม่เจอลูกหญ้าเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะเป็นคำตอบ หรือเป็นข้อพิสูจน์ได้อีกข้อหนึ่งว่าระหว่างยาคุมซูมิโซยาที่เป็นยาคุมแห้งเราฉีดตอนหน้าดินแห้งๆเนี่ยกับ อะซีโทคลอร์ที่เราฉีด ตอนหน้าดินเปียกนะครับผมหรือว่าเขาเป็นยาคุมเปียกเนี่ย ประสิทธิภาพของ อะซีโทคลอร์นะครับผมเขาจะด้อยกว่านิดนึงนะฮะถ้าเทียบกับ ยาคุมแห้งนะครับผมหรือว่าฟูมิออกซาซินเนี่ยเขาจะคุมหญ้าได้ดีกว่านะครับผมแต่ว่าก็ด้วยความที่ราคามันต่างกันนะครับผมอันนี้1ซอง340นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้อะซีโทคลอร์1ขวด160นะครับผมราคามันต่างกันนะครับผมแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็ยังต้องยอมรับว่าใกล้เคียงกันนะครับผมใกล้เคียงกันเลยนะฮะสำหรับ2แปลงนี้นะครับผม ทีนี้ก็ทุกคนก็ต้องเลือกใช้ดูนะครับผมว่า เรา อยากใช้แบบไหนนะครับผมถ้าเราปลูกมันสำปะหลังเสร็จทันทีเลย แล้วเราไม่อยากรอฝนเนี่ยเราก็ฉีดยาคุมแห้งไปเลยนะครับผมมันก็จะคุมหญ้าได้ดีแบบแปลงนี้เลยนะฮะหรือถ้าเราปลูกเสร็จปุ๊บมีฝนตกลงมา เราอยากจะลดต้นทุนให้ต้นทุนมันถูกลงเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นยาคุมเปียกอะซีโทคลอร์แบบนี้ก็ได้นะครับผมมันก็คุมหญ้าได้ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าประสิทธิภาพมันก็จะด้อยกว่านิดนึงนะครับผมแต่เมื่อเทียบกับราคาแล้วเราก็ พอสมเหตุสมผลนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมหายสงสัยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ